น่ารักนี่หรอ
แต่ตาเปล่าเคยถ่ายแต่ตาไหมคะ
เจอ ไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะ
เคยถ่ายอ๋อ
อะไรเนี่ยตัวย่ออะไรไปหมดเลยเนี่ย
โทษขอโทษ
ของครูอ๋อ
ไม่ได้กลับ
พอพอตสทนนี่คืออะไรคะ
ครูน้องเตย
ครูพี่เตยสุดที่รัก
ครูพี่เตยสุดที่รัก
ครูพี่เตยสุดที่รักของ
จุดจุดจุดก็คือของใครก็ได้
อ๋อ เดี๋ยวนะกลุ่มด้วยเหรอ แรงมาก แรงมากอะไรการเข้ากลุ่ม ดูเป็นการ
ผจญภัยอีกแบบ
ขอโทษครับมาทางนี้ได้ไหมครับรถออก
ได้ได้ค่ะ
อยากกินข้าวไปนอกหรอ
พี่ออยอ่ะ พี่ออยออยนะผมอ่ะ
อะไรนะ สุดยอด พัดลมด้วย ได้ค่ะไปนอน เอาพัดตัวเองก่อนเดี๋ยวตัวเองก่อน พี่เตยตลกอ่ะ เขาเล่าอะไรให้ฟังบ้าง เล่าอะไร
ไม่บอก
ไม่เตยเขารักษา
ได้ว่าเราเดินไปบ่อย
อ๋ออ๋อ
มาพักได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเคโอเคค่ะโอเคค่ะ
คิดว่าเสียงหนูได้ยินกันหมด
ขี่มอเตอร์ไซค์มาเป็นรถยังไงมอเตอร์ไซค์แว้นมอเตอร์ไซค์มา เว้นจากปากทางฝั่ง
มาได้นะ
แอนยังไม่มา
ระวังรถนะครับ
ที่แสงมันไม่
เรายา
ที่มัน
ไป
เยอะมาก มามาเดี๋ยวเอาไปลงให้มา
เปลี่ยนทางเออ
มาถึงก่อนแล้วมามาใส่ให้ ไม่ใช่จับ ได้ไหมอ่ะ ทำเองไหม
มานี่มานี่พี่ เจ๊เลยเหรอจริงเหรอ พี่อ้อยถ่ายอยู่ โอ้โห ขาวจั๊วเลย ขาวจริงนะ ขาวเลยอ่ะ กี่โมงละ
มันไม่ใช่เก้า
ค่ะ ถ่ายได้ได้ถ่ายได้บ้าง
ข้างหน้าค่ะทุกคนถอยออกมานิดนึงได้ไหมคะข้างหลังให้ถ่ายไปด้วย ขอบคุณค่ะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นเลยอ่ะ
ขอโทษค่ะ ไม่มืดจริงๆทำไมอันนี้มืดอ่ะ
พี่เอ็มน้องหันหน้ามาทางนี้
ไม่เห็นหน้าไม่เห็นเลยอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องเห็นไปไปตามเห็นเอง
คืออะไรพี่ออย
ตั้งให้มันมีมืด
อะไรนะได้ยินนะ
แบบนี้ว่าเองทำไม
ใส่ไม่ดี ได้ค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นี่ อย่าเพิ่งปิดดิฉันให้
ขยับเข้ามาตรงนี้ ร้อนเนี่ย หน้าอยู่
ได้ในระยะ
ก็พี่เอเป็นที่พัดลมหน่อย
อยู่ที่มิ้นท์เนี่ย ค่ะ
ขยับขยับมาตรงนี้เอขยับมาตรงนี้
เดี๋ยวเขาต้องไปขึ้นรายการแล้วแหละ เดี๋ยวเขาลงมาเดี๋ยวเขาลงมา
นะ
ลงมา
รายการมันจะกี่โมงอ่ะ
ไม่ไม่รายการเขาไม่โอเค ลงมาลงมาไปก่อนนะ ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรเจอกัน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  ใกล้ไปแล้ว
ไปแล้วสิ